สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมิงขั้วโลกครับ วันนี้ สิบแปด
อืม
อย่างของใหม่ เรียกว่าใหม่ ใหม่สุดๆเลยนี่ ใหม่หมดเลย อันนี้ก็ใหม่ อันนี้ก็ใหม่ใหม่ คือมีป้ายคำว่าใหม่หมดทุกอันเลย ตัวแดกมาอีกแล้ว
อื้อหือเชดดาร์ชีส
ให้เขาให้เขาลองเช็คดูก่อนว่าอันไหนอ่ะน่าทานบ้าง
อ่ะ
อันไหนน่าทานบ้าง
เคยเคยกินตัวไหนบ้างอ่ะ กูบอกเลยมึงไม่เคยกินสักอันอ่ะ
ไปกินอันนี้
เย่
เฮ้ย
ว้า
ซื้อมาเดือนที่แล้ว
อ้าวไม่ใหม่แล้วอันนั้นเก็บ อ่ะแล้วมีตัวไหนเคยกินอีกบ้าง
ไม่มีวัน
ไม่มีวัน
โอ้ใช่เพราะ
เห็นนะ โอ้โห
มันไม่ไม่ได้แบบตั้งใจหยิบจะมาแดกอะเพราะมันอ้วนไง
อ่า โอ้โห
อ๋อช่วงนี้เขากินคลีน
อย่างแรกเลยนะ อันเนี้ยคือแบบเป็นข้าวที่ชื่อยาวที่สุด เพราะมีชื่อว่า ข้าวหน้าปูอัดไข่หวานไข่กุ้งซอส spicy mayo เราก็จะมีเปิดฝาแบบนี้นะ แล้วก็อ่ะจริงๆมันจะมีซีนตรงนี้นะ ผมไปแกะเล่นมาหมดแล้ว ซอสเยอะมากนะ
อืม
ใช่ไหม ด้านในเขาก็จะมีนี่เป็น cucumber นะ ไข่หวานแต่ไข่ผมหวานกว่านะอืม
อืมโอ้โห
โอ้โห นี่ปูปลอม
ปูอัด
อืม แล้วก็ข้างล่างก็เป็นข้าวนะ โอ้โห ให้มาแค่เนี้ยเนื้อ อ่ะ ผมใส่ซอสลงไป โอ้ย แบบนี้นะ ดูสวยๆเลย คนน่ะเขาก็แบบหาสรรหามาผสมผสมกันเองใช่ไหม พอตอนหลังแม่งก็เอามากูจัดให้เลย
อ่า
เออเซเว่นเขาไม่ยอม
จะได้จะได้ไม่ต้องไปซื้อแยก
นี่เขย่าเลย อืมเขย่ามันดีนะ
เหมือนอะไรเหมือนข้าวผัด
เหมือนเป็นแบบข้าวยำๆที่เราเอามาทำเองอะไรเงี้ยแต่ก่อนน่ะ
อืม
นี่นะครับผมนี่มีต้องติดแตงกวาด้วยนะจะได้ติดความกรอบนะ กลิ่นเป็นแบบ mayo spicy อืม รสชาติเหมือนข้าวปั้นข้าวปั้นซอส spicy
อืม
อืมตัวข้าวมันจะแข็งๆหน่อยนะอืมอร่อยดีครับตัวนี้ก็คือไม่ต้องไปผสมเองแล้วนะ
อืม
อืมอืมเขายำมาดีนะ
นี่
อืม เป็นไง อืม
อร่อย
อร่อยไหม คือกินเพลินเลยอะแต่กินแบบประมาณสักสี่ห้าคำก็หมดแล้วนะ
อืม
เออแต่ว่าอร่อยดีเพลินๆนะผมว่าแต่ต้องเวฟด้วยนะตัวนี้เขาบอกว่า
นัวนัวตัวนี้
ใช่ครับต้องมีเวฟด้วยอ่ะไอ้เก้าแล้วกันคือดีอะนะ
อ่า คือทำออกมาได้ดี
ตามมาติดติดกันเลยตัวนี้เมื่อกี้เป็นข้าวหน้าสาหร่ายไข่กุ้ง spicy mayo อะไรแล้วอันนี้แม่งเป็นบะหมี่ผัดปูอัดไข่กุ้ง
อุ้ยอันนี้อยากกิน
เนาะมันเป็นแล้วมันเป็นเส้นมาม่าด้วยนะตัวเนี้ย
ผมชอบเส้นเส้น
มับเขาให้นี่โอ้โหมาอย่างสู้
อันนี้ต้องเขย่านะ
อันนี้ต้องเขย่านะ
อ๋อเดี๋ยวต้องใส่อันนี้กันเนาะ
อ่ะใช่ใช่ใช่เป็นอันนี้ผมใส่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ
แต่จริงๆเมื่อกี้พอไปรวมๆกันสาหร่ายแล้วก็หายไป
จริงๆแต่คงได้มีความกลิ่นนะถ้าไม่ใส่มันคงไม่มีกลิ่นนะเนาะนี่อ่ะ
อืม อืม
นี่อุ้ยเหมือนมาม่าหน้าโรงเรียนเลยอ่ะนะ ว้าว
อ๋อเส้นเขาก็เป็นแบบมาม่านะแบบเล็กๆอืม
เป็น ใช่เป็นมาม่าผัดหอยลายเลย กลิ่นเป็นหอยลายผัดชาคุณอืม
อ่า
อืมเป็นผัดมาม่าหน้าโรงเรียนอ่ะเค็มๆหวานๆผมว่าคุณได้คุณต้องลองว่ะคุณน่าจะชอบ
เออ ผมต้องลองแล้วแหละอ่ะ
เอาเลย อืม
อืมมีกลิ่นแบบโหระพาใช่ไหม
อืมมีกลิ่นโหระพา มันไม่เผ็ดไงมันมันไม่แซ่บมันไม่แซ่บจะออกแบบเค็มหวานอืมใครแบบต้องการความมาม่าหน่อยนะตัวนี้ก็จบได้เลย
อืม เจ็ด
เจ็ดอืมผมให้ผมให้เจ็ดด้วยตัวนี้ฮะ
อืม
ระหว่างที่เรากินไปเราหิวน้ำใช่ไหม
หิวเรียกคอแห้งเนี่ย
อ่าเราก็กดไปเลยนี่จ้ะเครื่องกรองน้ำโฮเว นี่แล้วก็ปรับจะมี
อุ้ยขายของนี่
อืมผมขายของนานๆทีจะมีขายของบ้างนี่น้ำร้อนสามารถปรับองศาได้ด้วยนะจ๊ะ
ขายเก่ง โอ้โหเหมือนโดนบีบมาจริงๆเลยว่ะ
นี่ จริงนี่มีปรับแบบสี่สิบห้า
<laughs>
แปดสิบห้าองศาเจ็ดสิบองศาแล้วก็ผมเอาน้ำเย็นผมน้ำเย็น
อ่า ครับเนี่ย เออ
อันนี้นี่แต่ไหลช้านิดนึงนะ เออเต็มพอดีเนี่ยนี่ได้ใช้น้ำก๊อกกินเลยนะเพื่อนกูเติมมา
แต่เขากองไงใช่ไหมก็คือไว้ใจได้
ของใหม่ฮิตติดกระแสตัวนี้เป็นมาการองครีมชีสหาซื้อยากมากผ่านมาห้าเซเว่น
อืม สอง
อืมโห กลิ่นครีมชีสแบบหึ่งเลยมีสามรสชาติบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่แล้วก็ องุ่นมั้ง
อืม
คือตัวครีมชีสเขาจะดูมันจะดูหนานุ่มมากนะแล้วตัวมาการองก็คือว่า
กรอบกรอบ
กินเลยแล้วกันนะตัวนี้
นะ
อืมมันจะมีแยมตรงนี้เห็นไหม
อืม
ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้อร่อยมากปกติมาการองเซเว่นผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ตัวนี้อร่อยว่ะ
อร่อยดี
อืมเปรี้ยวๆเหมือนโยเกิร์ตแต่มันคือครีมชีสไงไม่สิ
อืม
มันไม่มีอะไรจะแบบ
ไม่แปลก
ไม่แปลกอร่อยด้วยอร่อยด้วยผมว่าแล้วทำไมคนแม่งตามหากันได้ควักเลยตัวนี้แหนมย่างเซเว่นก็มีแล้วจ้า
ชอบมากจ้ะ
อืมดูติดอย่างเดียวไม่มีข้าวเหนียวนะนี่
โอ้แหนมย่างว่ะเหมือนพวกส้มนะ
นึกว่าอืมนึกว่านี่นะข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดเออรสกล้วยใช่ไหม
รสกล้วยรสกล้วยนี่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 โอ้โหแล้วมันมีหนังหมูด้วยนี่เห็นไหม
มันเหมือนส้มนะ
อืม สุนิสาทำถึงมากเลยนะคือเปรี้ยวกำลังดีไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดขึ้นสมองอ่ะแล้วก็ยังมีความหอมเครื่องเทศหอมแหนมอยู่ในนาสิกจมูกนะตัวนี้
อืม พริก พริกทงพริกไทยนะ
อืม
อืม
อร่อยว่ะ อันนี้อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นข้าวเหนียวน้ำพริกหนุ่มและไส้อั่วนะจ๊ะเปิดกันดูว่าหน้าตาเจ้าสาวเราเป็นยังไงนะ
เจ้าสาวเว้ย
เฮ้ยทำถึงนี่ว่า ได้มาเท่านี้นะตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไส้อั่วแล้วน้ำพริกหนุ่มผมขอชิมน้ำพริกหนุ่มก่อน
อืม
ว่าผ่านไหม หืมถึง
ดีนะ
ถึง
เออ
โอ้ยไอ้ไง
ไอชิบ
ของดีเลยด้วยว่ะ
อันนี้ชมหรือด่าครับเนี่ย
ดี
เออ
ผมจัดเลยนะ หืม
โอ้มีมีแครอทด้วยเนาะ
หืม อืม number one เลยนี่ว่าอันเนี้ย
อืม
หืม
ดีที่สุดใช่ปะ
หืม คำนี้เพื่อพ่อแม่พี่น้อง
อืม
นี่ชาวกาวเลี้ยว หืมไอ้เนี่ย
ดีเหรอ
โคตรดีเลย
เนอะ <laughs> อร่อยจนต้องขอกราบเรียนเชิญ
ขอขอบคุณเป็นอย่างจำนวนสูงมาก
อืม
เป็นเส้นหมี่คลุกลูกชิ้นไก่และไก่ฉีก
บะหมี่ฟุก
บะหมี่ฟุกเหรอ
<laughs> บะหมี่คุก
เขาใส่อะไรมาให้ด้วยเนี่ยด้านข้างอ่ะ
อันนี้สำคัญแล้วใช่ไหม
สำคัญเลย
ต้องมีนะตัว
โอ้โหกระเจียวเทียม
เนี่ยนะ เฮ้ยกระเทียมเจียวเฮ้ย
อ๋อ อ๋อน้ำพริกอบกรอบรสแซ่บว่า
อื ม
อุ้ยไก่แพงเหรออ่ะลองลองกินน้ำพริกก่อนนะอ่ะ
เออ
อ่ะลองดิ อืมรสชาติหวานแล้วก็
ติดฟัน
ติดฟันน่าจะเป็นพวกแบบหอมเจียวอะไรอย่างเงี้ยนะ อุ้ยให้มาเยอะ
คิด คิดถึงเม็ดเปาะแปะเลยนะ
อืมคลุกแบบเอ่อชาวบ้านชาวบ้านคลุกอย่างงี้
เออ
ถ้าคนจีนก็จะแบบของชอบมาห้าลาม เอ่อมาเข้าเป๋นะ พ่อมึงพ่อมึง
มา มา เฮ้ยพ่อมึงไม่มีดิ
เอาเหรอ
เออ
คือเวลาคลุกอะไรพวกนี้นะทุกคนคือมันต้องคลุกให้ถึงนะอย่าไปแบบให้เส้นกอดๆกันเงี้ยโอ้กินไม่อร่อย
มันมันต้องให้ตัวตัวเครื่องกับตัวเส้นนะมันกอดกันนะ
จัดไปเลยนี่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 แบบเต็มเต็มนะพี่น้องนะสวบเลย
อืมอืม ไก่ฉีกหมี่คุก
อืม ตามพี่หน่อยนะ
มันๆเลยนะ
อืม อืม ลูกชิ้น
โอ้ยนี่ชอบกินลูกชิ้นนี่หว่าแล้วบอกกูชอบกินปูอัด
ลูกชิ้นหมูหมู
<laughs> อ๋อ
อันนี้เผ็ดเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
น่า
อืมกินมันดีนะ บะหมี่แห้งแบบซอสและซอสดำๆอ่ะ
อืม
อืม
เหมือนคนปรุงเก่งอ่ะ
ใช่เหมือนกินมาแล้วสี่ร้อยชามอ่ะแล้วรู้ว่ารสชาติที่แท้จริงตัวเองชอบอะไรอ่ะ
ใช่
อืม
อร่อย
อร่อย
อร่อยเลย
ฝากติดตามด้วยและขอขอบคุณไปอย่างจำนวนมากด้วยนะครับผม สิบนะ
อืม
โอเค พี่ก็สิบเหมือนกันจริงๆอ่ะมันมีกุ้ยช่ายสีเขียวด้วยนะกุ้ยช่ายไอ้ที่ผักที่เป็นกุ้ยช่ายเลยอ่ะนะเออ
อืมไอ้เผือก
อันนี้เผือกนี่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 อุ้ยนี่ซอสพริกมันต้องมีพริกพริกนะใส่นิดนึงพอเนาะ
จะหมดแล้วนะ <laughs> เออเหมือนทาโกยากิเหมือนกันนะเนี่ย
กัดไหม เออเนาะ
อืม
อืม
เหมือนบ้าจ่างเลยเนาะ
เนอะมีความหอมแบบพริกไทยดำ
เออ
อร่อยอยู่นะแต่ว่าให้มาทั้งหมดห้าชิ้นทุกคน
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยผมว่ามันได้ feel บะจ่างมากกว่านะ
ใช่
ใช่ไหม
นะพวกพริกไทยดำนะไก่เผือกใช่ไหม
อืม อืมไว้ผมให้แปด
ผมให้เก้าอ่ะ
นะข้าวน้ำพริกกะปิปลาทูทอด
อ๋อแบบสำหรับไทยแท้ใช่ไหมล่ะโอ้ขอบคุณมาก
อ่าคนไทยก็ต้องกินนี่เลยนี่แล้วมีน้ำพริกกะปิมาให้ด้วยนี
จ่ริงๆเลยนะเนี่ยนะ
อืมนี่แหละคนไทยนะน้ำจิ้มอะไรอย่างนี้นะ
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
กระปากระป๋องเนี่ย
แมคคาเรล
อืมอันนี้อันนี้คือปลาทูนะฮะ
ไหนซัดก่อนเลย
อ๋อแบบร้านข้าวแกงอะเนาะ
โอ้โหข้าวแกงปักใต้อย่างเงี้ยนะ
ในพันใช่ไหม
โอ้ กะปิถึงนะเนี่ย
อืม
เปรี้ยวเหม็น
เปรี้ยวเหม็นนะต้องเหม็นนะ
อืม ถึงว่ะ
เหม็นแต่อร่อยนะพวกนี้นะ
เหม็นอร่อยเหม็นอร่อยปลาทูมีไข่ให้ด้วยนะเนี่ย
โอ้ชอบโอ้แล้วมันมันมันนะ
เนอะ
มันได้อารมณ์นะ
เออผมขอลองกันแล้วนะนี่
อืม
อุ้ยเสียดายอย่างเดียวนะ
มันจะแบบขมๆไม่ไหม้หน่อยใช่ไหม
ใช่
อืม
จัดไปนะนี่คนไทยเราก็นะอยู่กับน้ำพริกกะปิมาอย่างช้านานนะ
อืม
ช่วงตั้งแต่ยุคตอนนั้นน่ะที่ก้านกล้วยออกไปลบอ่ะ
โอ้โหชอบ โอ้โหชอบเรียนประวัติศาสตร์นี่
อืม ลองเลยนะ อืม
<coughs> นะมาเป็นสำรับเลยเนาะ
อืม อืม กินแบบได้ feel อะได้ feel
ประมาณห้าสิบกว่าบาทมั้งอันเนี้ย
ได้ไหม
อืมรสชาติผมให้สิบ
เออผมให้สิบเหมือนกัน
อืม
หมูฮ้อง
หมูฮ้องเหรอแต่โอ้โหใครไปทำมันถึงฮ้องเนี่ยฮ้องดังไหม
หมูฮ้อง เนี่ยแม่ง อูดอูดเลย
<laughs>
ไหนดูซิมันเป็นหมูสามชั้นแบบ อุ้ยคุณ
เอาละเริ่มเริ่มเริ่มน่ากินละ
มันเป็นสามใช่ไหม
อืมผมเริ่มไม่อยากล้อเขาละ
ผมขอจัดแบบธรรมดาก่อนเลยแล้วกันนะตัวนี้โหเห็นไม่ได้เลยสามชั้น
เหนื่อยนะสามชั้นนะ
อืมโอ้โห
สองชั้นก็พอแล้ว
อืม
อืม
ไอ้เหี้ย
เวอร์ปะเนี่ย
อร่อยทุกอย่างไม่ต้องแดกไอ้กูแดกเองไอ้แต่
เออ <laughs> เพื่อนเพื่อนอะเหรอ
มันมันรสชาติแบบ
กลิ่นพะโล้พะโล้หน่อยปะ
พะโล้พะโล้เออสามชั้นหมูตุ๋นพะโล้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนหมูหวานนะ
ใช่
นี่ไงเขารู้หมดแล้วความลับเรา
อืม อืม
อืม
อืม อร่อย
เหมือนหมูพะโล้เลยเนาะ
หมูพะโล้
เหมือนหมูหวานอ่ะ
เนาะ
จะมันไม่หวานมาก
ใช่เป็นสามชั้นที่หอมมาก
รสชาติให้เจ็ด
อืมอ้าวไอ้สัตว์
อ้าว แล้วเจ็ดไม่ได้แปลว่าไม่อร่อยนะหน่อย
<laughs> อร่อยอร่อยเลยงั้นผมให้ ให้เก้า
อ่า
อืมอร่อยอร่อยคือคุ้มค่าเลยบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงก็ถือว่าของใหม่
โอ้วันนี้คือแบบ เราเห็นกันมาเนิ่นนานนะนะ
ใช่แต่ว่าเซเว่นก็หยิบมาแล้วนะ ใช่ไหม
ก็เห็นพร้อมคุณนั่นแหละ
แล้วเขาให้มาด้วยนะเนี่ยเป็นพวกแบบเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยพริกน้ำตาลใส่พริกหน่อยไหม
โอ้ย ให้ให้อย่างกับเหมือนร้านร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเลยนะร้าน่บะหมี่อ่ะ
ใช อ่ะใส่พริกหน่อยไหมเพราะเรามันใส่แซ่บอยู่แล้วนะ
โอ้นี่ไม่หน่อยแล้วแหละนี่ลิซไวใส่หมดเลยเออ
เฮ้ยแต่ว่าเหมือนเขาจะโรยอ่าน้ำหมูแดงมาด้วยนะเนี่ย
โอ้ดี
ใช่ไหมโอ้ทำเป็นเนี่ย
โอ้อย่างนี้ก็หวานเค็มละอย่างเงี้ยอร่อยแน่
เออใช่แล้วเราใส่น้ำตาลไปด้วยก็เรียกได้ว่า อุ้ยของหวานนี่ก็อร่อย
ใส่น้ำตาลยังไงก็อร่อยฮะ
<laughs> จริง อ่ะผมขอลองเกี๊ยวก่อนเลยแล้วกันตัวนี้เป็นเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยว
เหมือนไหม
คล้ายๆนะแต่ว่ากินตามร้านมันร้อนหน่อยนะน้ำส่งน้ำซุปก็ครบมา
เรากินมาเยอะแล้วไงอืม
ชิ้นใหญ่อยู่นะเนี่ยเนาะ
ใหญ่หนา
ใหญ่หนากินอร่อย อืมอร่อยดีนะผมว่า
อืม
เพลินๆนะ
ชอบบะหมี่มาก
โอ้ยคุณลองไหน
อืม
ตอนเด็กกินทุกวัน
จริงเหรอบะหมี่
ใช่
อืม
ป๊อกป๊อกกัน
อ๋อแต่ก่อนกินป๊อกๆทุกวันเลย
อืม
มีร้านประจำนี่แต่มาแบบทุกเช้าหน้าบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ อืม
มาทุกเช้าหน้าบ้าน
อร่อยนะ
อร่อยวะ
อืม
ไหนดูดิ
ผมให้เก้าแล้ว
เฮ้ยคุณให้เก้าอ่ะดูดิไอเซนให้เท่าไหร่อันนี้ชอบกินบะหมี่อยู่แล้วนะเพราะว่า
อ่า
นี่
ฉายามันมังกรกินหมี่นะคนเนี้ย
สองตะเกียบด้วย
นี่อ่ะครับบ้าอีกอ่ะ
ใช่
อืม
ชื่อโคตรทุเรศ
อืม
อ๋อนี่นี่เปรียบเสมือนกับมังกรใช่ไหม
นี่ มังกรกินหมี่
ที่ต้องแบบมีหมี่มาเสิร์ฟ
นี่ดูมันทำดูมันทำ
อื
อ๋
นี่
ม
อ
เฉยๆอะ
เราเราไปรู้ได้ยังไงว่าตอบแทนเขาหมดเลย
ไปไป มึงมึงเอามึงเอาไปกินมา
อันอันเนี้ยเฉยๆเนี่ย
อ๋อ
บะหมี่ก็เหมือนบะหมี่ทั่วๆไปนะ
คุณอยากกินเองเนี่ยอันเนี้ย
อยากกินเองแล้วก็รู้สึกว่ามันเพิ่งมาตอนช่วงหลังๆนี่แหละเซเว่นที่ของใหม่ๆนะถั่วแปบก็คือเป็นขนมไทยอันนี้เขาต้องเวฟด้วยนะผมก็ตอนแรกนึกว่าหยิบไปกินได้เลยนี่
โอ้เราเราต้องใส่อะไรเพิ่มไหมไอ้โรยถั่วอ่ะ
นี่นี่แล้วถั่วแปบเขาโรยน้ำตาลกันแบบจริงจังขนาดนี้เลยนะ
อืม
อืมอ่าไป
อ๋อ
นี่เป็นอย่างนี้เหมือน
ถั่วเหลืองสีเขียว
เออเป็นสลามอย่างนี้นะ
อืม
อืม
ผมก็ไม่ได้กินนานแล้วไง
อืม หนึบหนึบถั่วถั่ว
ก็อร่อยอ่ะ
หวานหวานอร่อยดี
อืม
เต็มสิบผมให้เจ็ด คือแบบฮิตเลยนะตอนนี้คนเขาตามหากันจริงๆเขาบอกต้องซื้อจากประเทศจีนนะ
หนึ่งเดียวนะเนี่ย The only one in the shelf
หนึ่ง เดียว ใช่หนึ่งเดียวในปาลาอูอ่ะเปิดมาอย่างนี้เป็นไงว้าวคล้ายๆกับขนม
อ่า ไอ้ที่มัน <coughs> เป็นหลายๆสีอะนะที่มันอยู่ในเชลฟ์อะ
ใช่ ใช่ นี่ เอาเยอะๆเลยไหม
เราเยอะๆเลย
คุณจะแบบเข้าถึงแบบจิตวิญญาณของโอวัลตินอ่ะอ่ะ
โอ้ เออจะได้รู้นะว่าความเป็นมาเป็นยังไง
ใช่
ขอลองอีกทีหนึ่งได้ไหม ตัวแป้งมันก็กลิ่นมัน โหดดีนะโอ้โห
อันนี้คืออยากแหลกมาก
แดงปากเลยโอ้โหแม่งดูไม่ค่อยน่ากินนะ
เอาเอาไปเอาไปอ่ะเอาเอาเอา เออเอามาที่อันเนี้ย
เออ
ตัวจิ้มคือมันมีกลิ่นโอวัลตินอะนะ
มันคงมันก็เฉยๆอะจริง
เฉยๆจริงๆนะเฉยๆแต่ว่าแพ็กเกจมันน่ารักดีไงเนี่ย
ๆเออแพ็กเกจเขาสวย
อืมขนมไข่เนย
อืมผมเคยกินแล้ว
อ้าวเอาคุณเอาไปชิ้นหนึ่งไป
อันนี้มันมันมันไม่ร้อนแล้วไงเออมันต้องแบบ
ไม่รอแล้ว อืม อืม
หวานเบาๆ
อืม
เฮ้ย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 
เฮ้ยอุ้ย พอดีเฮียขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ล้นแล้วนั่นน่ะ
จริงมันเนินสูงมาใช่ไหม
เออล้นแล้ว
ไม่มีระบบตัดน้ำให้ด้วยเนี่ย ฮะ
มันรู้เหรอ
เอาอร่อยไหมวันนี้
อร่อยดี
อร่อยเนาะหอมหอมเนยๆ
อืม อืม
ตอนเวฟใหม่ๆน่าจะอร่อย
เออต้องร้อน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 หน่อย
เอาไปครับ ชูครีมเชดดาร์ชีสใครเคยลองกินบ้าง อุ้ย อ่ะคุณลองก่อนดิว่ามันเป็นชีสจริงเหรอวะ ชีสจริงเหรอ
คิดแบบเค็มๆเลยอะ
เหรอ
คาวอะ
มันต้องกินกับไอ้นี่ปะ
มาม่าเกาหลี
โอ้โห หล่นเลยจัด
<laughs>
กูดูจบไปกี่เรื่องแล้ววะ อืมอืม
เนี่ยข้าวอะไรไหม
ข้าวอร่อยมากเลย
รอ
อืม
เหมือนชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ถ้าเจอในเซเว่นอ่ะหยิบเลย
รอ
จริงสิ แต่อร่อยคือแม่งผสมกันได้ดีมากจริง
อืม มันก็มันอร่อยอยู่แล้วอ่ะเนี่ย <laughs> พูดไม่ถูกเหมือนกันว่ะ
อ่ะงั้นมาตัวนี้ของใหม่อีกแล้วจ้ะทาร์ตเผือก แล้วก็ไม่เคยเห็นเซเว่นไหนเขา ปกติไม่เคยเห็นอะไรเขา wrap มาอย่างนี้เลยนะ โอ้ยมัน wrap มาถึงข้างในเลยเว้ยเพื่อน
อืมเขาตั้งใจทำแหละ
โอ้โหใช่แต่ทั้งนั้นอะ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บจริง อ่ะ
<coughs> เออเริ่มกินคำเล็กๆกันบ้างฮะ
จริง
เป้าเลยเหรอ
เขาปาก อร่อย
ไหนอ่ะมาแล้ว
ทำไมมันเหมือนมันเหมือนใบเตยเลยวะ
อืม
โหอะไรโหขนาดนั้นเลยเหรอที่อยากแดกบ้างแล้วว่ะ
อร่อยสัสๆอันนี้ผมขอยอมรับ
อืม ไม่ชอบเผือกก็ต้องกินได้
จริง
อืม แต่ว่าไม่รู้ถึง
มัน เพราะไม่เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นเผือก
เออไม่รู้เลยไม่มีกลิ่นเผือกนะ
อืมนี่เป็นไงล่ะ
อืม
อร่อย
ใช่เฮียเนาะ
<laughs> ข้าน้อยขอคาราวะ
ไอ้นี่เดียถาด
<laughs> เลียละ
เป็นชูครีม
เฮ้ย
แต่เป็นชูครีมเฮอร์ชี่ด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหโคตรหลอกเด็ก
อ๋อนี่มันก็เหมือนเหมือนอันเมื่อกี้แต่ว่าอันเล็กกว่า
ชูครีมหรือเอแคร์นะ <coughs> ที่หลังรีวิวไปด้วยกินไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยไงจะได้ไม่อ้วน
มันเหมือนป้อนลูกอ่ะ <laughs> ไอสัตว์เหมือนมีนกมารออยู่
<laughs>
อ้าว
อืม
อืม
อันนี้มันจะออกแนวแบบ
อืม อืม
ขมๆนะใช่ไหมเป็นแบบใครชอบแนวแบบชูครีมแต่ไส้ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลตเลยนะมันไม่ใช่ไส้ไม่ใช่วานิลานะ
ไม่ใช่ครีมนะ
เออใช่เป็นไส้ช็อกโกแลต
<coughs> โอ้ย
มะม่วงเขย่าพริกเกลือนี่ซีรีส์เขย่าเข้ามาแบบเต็มๆเลยนะนี่มะม่วงเขย่าพริกเกลือ
มาแค่สามอันเอง
เอาละ
<laughs> ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอก
นี่ใส่หมดเลยพริกเกลือที่อะไรไม่สนใจทั้งนั้นนะ
<laughs> แล้วเขย่าใช่ไหม
ได้ ขับไปกินอุ้ยดูดูดู
<laughs>
น้ำลายมันแตกแล้วนะ
<laughs> เละหมดแล้ว
เออ อุ้ยมันมันเป็นมันมะม่วงมันแข็งอ่ะ อ่ะเซนะ อ่ะเลียมา
<laughs> เสียงน้ำอีกแล้ว
เอาไปไปเก็บดิ
ดีของดี
<laughs>
ของดีของดีจริง
มันเหมือนแบบมะยมมะกลิ่นเหมือนมะยม
โอ้มันคือพริกเกลือเลยอ่ะมันไม่มีน้ำตาลอ่ะใช่ไหม
พริกเกลือจริงๆหรือว่าของแท้เขากินกันแบบนี้นะไม่รู้ว่ะ
อืม เออจริงอืมแต่มันก็เป็นอร่อยอีกแบบนะแบบไม่ต้องหวานอ่ะไม่ต้องออกแนวเค็มๆเปรี้ยวๆนะ
กินเล่นๆอ่ะนะ
อืมกินเอาตื่นอ่ะอร่อยดิ
เอาไปสิบเลย
เราเอาอีกแล้วนะนี่ของแซ่บนี่ไม่ได้เลยนะอ่ะ
เออ อืม
อ้าวอีกแซ่บหนึ่งไหม
อ่ะ
เป็นฝรั่งบ๊วยแชบ๊วยใช่ไหม
เป็นชาวต่างชาติ
โอ้ชาวต่างชาติผสมกับคนจีนนิดนึงนะ
ทำไมอ่ะ
บ๊วยไงพวกบ๊วยก็มาจากจีนไง
อืม
อืม เดี๋ยวแซ่บบอพี่น้อง
อ่าอ่าจิ้มกันนะ
จิ้มต้องจิ้ม
ลองจิ้มเหรอต้องจิ้มใช่ไหม
โห
อืม
ว่าว่า
อืม นี่สาวออฟฟิศชอบนะอืม
นะ ไปยืนรุมกันตามรสผลไม้ใช่ไหม
ใช่อืมผลไม้ก็อร่อยดี
อืม
หมดไปแล้วอันนี้ก็คือวันนี้ของใหม่เดี๋ยวจะแบบลงพยายามลงเสาร์อาทิตย์นี้ให้ได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วชอบตัวไหนก็ฝากไปก็ลองซื้อหาดูนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้หายากอยู่นะครับแล้วก็ใครที่อยากมีน้ำดื่มแบบสะดวกสบายนะทั้งยอร้อนทั้งเย็นนะแล้วก็
เฮ้ย มาได้ไงวะ
น้ำดื่มอุณหภูมิห้องนะนี่เลยโคเวนะครับผม
อันนี้เขาจ้างเหรอ
ข่าวของเพื่อน
อ๋อ